ฉันกอดตัวเองด้วยความรักทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นในทุกวัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรับมือกับการใช้ชีวิตเก่งมากๆ ฉันดำเนินชีวิตด้วยความรักที่เติมเต็ม ฉันรู้สึกดีและรู้สึกสงบภายในตัวเอง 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ